สบายดีพี่น้อง ข้อยเองผางสุภัสสร อ้าว มื้อนี้ก็มา เอาอันน่ะ <coughs> พามาเบิ่งอันน่ะ เหยื่อข้าวปุ้นพี่น้อง เฮ็ดข้าวปุ้นขนมจีนนี่แหละ เบิ่งอันนี้มีหยังแหน่ละ มีเหยื่อ มีผักหยังละนี่ มีถั่วงอกพี่น้อง มีถั่วงอกแล้วก็มีหยัง เขาเอิ้นหยังเกาะ ดอกหมาก ดอกกล้วยนะ เขาเอิ้นหยังวะ ลืมละ ภาษาลาวก็ได้ ภาษาอีสาน ภาษาลาวก็ลืมเบิดแล้วเด้นี่ คือดอกกล้วยพี่น้อง ดอกกล้วย ใส่ดอกกล้วย บักปี บักปี ดอกกล้วยละ บักปี นี่ ลืมพี่น้อง คือเฮ็ดข้าวปุ้นมื้อนี้หั้นนะ เห็นบ่ ถั่วงอกพี่น้อง ถั่วงอกซื้อมาเด้ บ่ได้เฮ็ดกินเอง เฮ็ดกินเองก็เป็นอยู่ แต่บ่ได้เฮ็ด นี่ ก็มี เบิ่งผัก ก็จะมีกะหล่ำพี่น้อง นี่กะหล่ำ หอมงามๆ นี่หอม นี่เห็นบ่ หมากปีหรือว่าดอกกล้วยนี่ อันนี้น้อยนี่ พี่น้องลองคิดเนาะ ลองเดาเนาะเนี่ย ว่าหมากเท่าใด ดอกเท่าใด ดอกนี่ ดอกกล้วยนี่ ดอกปี ดอกนี่ หน่วยน้อยๆ เท่าแขนละพี่น้อง 3 ดอล 99 <laughs> เป็นตาอยากหัวว่าหน่วยน้อยๆ นี่ หมากน้อยๆ นี่แหละ ดอกน้อยๆ ดอกกล้วยนี่ 3 ดอล 99 ได้นี่ โอ้ย จังแม่นเปิด จังแม่นโพดมัน ขายแพงพี่น้อง จั่งใดล่ะ ต้องได้ซื้อล่ะ มันอยากกินเฮ็ดจั่งใดนี่ เข้าวปุ้นพี่น้อง เบิดสองถ้วยละ เหลือครึ่งหนึ่งนี่ เดี๋ยวจะไปซ้ำนี่ ข้าวปุ้นเส้นงามๆ ตัวพี่น้อง นี่เส้นงามๆ เส้นงาม เอาสิพามาเบิ่งอันน้ำข้าวปุ้นบัดนี้ เบิ่งน้ำข้าวปุ้นเด้อ ข้าวปุ้นเด้อ เบิ่งน้ำแดงบ่ น้ำแดงเลย เห็นบ่ ข้าวปุ้นน้ำปลาพี่น้อง นี่เห็นบ่ มีตีนไก่นำเด้อ ตีนไก่ ของแซ่บเลย ของมักเลยนี่ โอ้ย เบิดถ้วยใหญ่แล้วนะมื้อนี้หั่น ถ่ายหน่อยเดียวหนึ่ง เพราะว่าหิว หิว หิวแฮงพี่น้อง เลยกินก่อนแล้วจะมาถ่ายใหม่อีกนี่นะ เอา น้ำข้าวปุ้น น้ำแดงเลย ข้าวปุ้นน้ำปลาใส่ตีนไก่ แล้วก็ลูกชิ้นปลาพี่น้อง ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลา นี่เห็นบ่ เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปใหม่พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอเอ่ยคำว่าสบายดี